สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมฟลุ๊ครีวิวภาพยนตร์นะครับ วันนี้ผมมาแกะกล่องพัสดุนะครับ เป็นข้างในเป็นหนังเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นในรูปแบบ box set นะครับ รูปแบบที่แบบ ซื้อมาเพื่อเก็บเพื่อความสวยงามแล้วแต่คนอยากซื้อครับ บางคนก็อาจจะอยากซื้อแค่ VCD กับ DVD นะครับ แต่วันนี้พิเศษสุดครับนะครับ มันคือกล่องเนี้ยครับ คือมีหนังแค่เรื่องเดียวนะ แต่ว่ามันเป็นแบบ box set อะครับ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่ มันคือเรื่องนี้ครับ ชัตเตอร์ครับ ชัตเตอร์กดติดวิญญาณครับ หนังของอนันต์อา จ๋าณัฐฐาวีรนุชทองมีกับไอเนี่ยครับ ใครนะไออนันดาเอเวอริงแฮมใช่ โอเคครับ เรามาดูทางด้านของสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ดูคลิปนี้ได้เลยครับผม แกะยังไงเนี่ยอ๋อมันแกะข้างบนครับ ผมตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นกล่องไอ้นี้กล่องแบบเป็นเหล็กอะ่ะเอ้ยเป็นแบบยังไง ไม่ใช่กล่องเหล็กดิ เรียกว่ากล่องแบบเป็นเขาเรียกอะไร มัน คิดว่ามันจะเป็นกล่องแบบแข็งๆอะ แต่ไม่ใช่นะครับ วิธีการแกะผมยังงงอยู่แกะไง อ๋อไงครับ อันนี้คือตัวด้านในนะครับ น่าจะเป็นแผ่นซีดีแผ่น DVD นะครับ ใช่ มี2แผ่นครับ อันนี้นางเอก จ๋าครับ ชื่อในเรื่องชื่ออะไรอะ ชื่อในเรื่องชื่อ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับ โอเคเราไม่ต้องสนใจมาดูข้างในดีกว่า นะครับ เป็นรูปนะ นี่คืออะไรอะ โปรไฟล์ของผู้กำกับครับ บรรจงปิสันธนกูล ภาคภูมิวงภูมิ อันนี้ก็คือเป็นรูปของในเรื่องอะที่เขาแถมให้มานะครับ เนี่ยครับ สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะ เห็นไหมเนี่ย โอเคครับ นี่ครับ นอกนั้นก็มีอะไรแผ่น DVD ใช่ไหม แผ่นแรก โอ้มืดโหทำไมมันแบบมืดจังเลยครับ อันนี้เป็น movie ฮะ DVD 9 นะครับ ส่วนอันนี้เป็น Special Feature แน่นอนครับ เขาเรียกเป็นอะไรอะเห็นไหม เป็น Special Feature คอมเมนต์จากผู้กำกับแล้วก็หลังฉากครับ เนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษเขียนอยู่ครับ เป็นแผ่นดำนะครับ ใช่ นะครับ ข้างในมันมีอะไรอีกไหมอ่ะ น่าจะมีนะ แป๊บนึง แกะยังไงเนี่ย มีไหมวะ อ๋อ ไม่มีอะไร ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว นอกนั้นก็เป็นตัวกล่องครับ ตัวกล่อง ก็เป็นรูปกล้องถ่ายรูปครับ แต่ว่ามีแบบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือแบบขาดหรือว่าอะไรนะ แต่ช่างมันเถอะครับเนี่ยครับ เนี่ย น่าจะขาดนะ แล้วก็มีรายละเอียดบอกว่า อะไรเนี่ย บอก เนี่ย มีเสียงไทยเนี่ย มีไทย 5.1 ไทย DTS ไทย 2.0 ตัวกล่องมันบอกว่า 390 บาทครับ แต่ว่าผมได้มา 180 บาท บริษัท AG Entertainment นะครับ โอเค ก็วันนี้ก็น่าจะเพียงพอครับสำหรับคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พูดอะไรผิดพลาดขออภัยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ